เปิดอายุจริง สี่ ตัวเต็งชิงเก้าอี้ผบตรคนที่ สิบสี่ แต่ละคนอายุเท่าไหร่ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปเปิดอายุจริงของสี่นายพลตัวเต็งชิงเก้าอี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนที่ สิบสี่ แต่ละคนอายุเท่าไหร่ ดุเดือดจริงๆสำหรับว่าที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนที่ สิบสี่ ของประเทศ ที่จะมาแทนพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ที่จะเกษียณอายุราชการในวันที่ หนึ่ง ตุลาคมนี้ ก่อนหน้านี้ก็มีกระแสข่าวของบิ๊กโจ๊ก พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน รองผบตร ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะมีผลต่อการเลือกเป็นผบตรหรือไม่ เราจะพาไปเปิดรายชื่อและอายุ สี่ นายพลตัวเต็ง แคนดิเดต ผบตรคนที่ สิบสี่ มีทั้งหมด สี่ นาย ว่าใครมีอายุราชการเหลืออีกเท่าไหร่ ดังนี้ หนึ่ง พลตำรวจเอกรอยอิงคไพโรจน์ รองผบตรอาวุโสลำดับหนึ่ง เกิดเมื่อ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยเจ็ด ปัจจุบันอายุ ห้าสิบเก้า ปี นักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ ยี่สิบสี่ และนักเรียนนายร้อยตำรวจรุ่นที่ สี่สิบ เกษียณอายุราชการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สอง พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน รองผบตรอาวุโสลำดับสอง เกิด ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบสาม ปัจจุบันอายุ ห้าสิบสาม ปี นักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ สามสิบเอ็ด จบปริญญาตรีในร้อยตำรวจรุ่นที่ สี่สิบเจ็ด เกษียณอายุราชการปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ สาม พลตำรวจเอกกิติรัตน์ พันเพชร รองผบตรอาวุโสลำดับสาม เกิด แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยแปด ปัจจุบันอายุ ห้าสิบแปด ปี นักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ ยี่สิบห้า และปริญญาตรีในร้อยตำรวจรุ่นที่ สี่สิบเอ็ด เกษียณอายุราชการปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สี่ พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล รองผบตรอาวุโสลำดับสี่ เกิด ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยเจ็ด ปัจจุบันอายุ ห้าสิบเก้า ปี เคยทำงานเป็นพนักงานบริษัทน้ำมันคาลเท็กซ์ เจ็ด ปี สมัครรับราชการตำรวจโดยเข้าอบรมหลักสูตรการฝึกอบรม ผู้มีคุณวุฒิทางด้านนิติศาสตร์ รัฐศาสตร์ รัฐประศาสนศาสตร์ เพื่อบรรจุแต่งตั้งเป็นข้าราชการตำรวจชั้นสัญญาบัตรรุ่นที่ สี่ เกษียณอายุปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด